สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกุโกะนะคะ
ฟังเสียงฟังเสียง เสียงอย่างอ้าว ไป ไม่ใช่นี่
สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับ
ไปใกล้เขียดไปทันมา
ไป เดี๋ยว จะไปเก็บเขียดกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหา
แต่วันนี้มันไม่อบอ้าวนะมัน มันถ้ามันลมโชยๆเนี่ยมันจะไม่ออกนะ
ไม่ออฟอยู่ข้างหน้านะ
ต้องอบอ้าว ร้อนๆหรือว่ามัน
แต่วันนี้มันลมมันจะออกอยู่บ่
ได้ได้ป้าเอ้ยนี่เด้นี่ตัวนี้นี่
เอาตัวนี้หนีไปสั้น <laughs>
ฮะ
ป้าจะเห็นเหรอ
บอย นี่
นี่เด้นี่เด้นี่เอาตัวเห็ดนี่
ไปเติมกันไปเติมกัน
จับกล้องให้ป้าเลย
คือไรเขียน
ป้าเห็นนี่บอกขนาดเขตนะมึงกลุ่มนี่
โอ้นี่ไงตัวหลงแต๊บๆอยู่
โอ้เห็น
เออนั่นดิ
โอ้
เห็นมันทงนั้นน่ะโอ้หลาย
นี่เครียดเอาเป็นตาตก
มาใส่อันนี้
ฮะ โอ้เพิ่มเติม กำลังใจวันนี้ไม่ใช่วันพระใช่ไหมคะทุกคน
ไม่ใช่
เราต้องดูวันเวลานะคะ
แล้ว ไหนแล้วแกะยังไงล่ะมันน่ะ
อันนี้เอามาเพิ่มป้าแยงเอามาให้ไปแกงเด้อพี่น้องเอ้ย
ป้ามีแนวแกงใส่ระบอก
ฮะ
มีระบอกเนี่ยนี่เนี่ยแค่หาข้ามป้านี่
ว่าไงครับ
โอ้
นี่แค่หาข้าม
อ้าว
เอาคุบ
ไปเลยอ้วนไปใกล้ใกล้ใกล้ๆ
ปุ๊บมา
โอ้โห
เห็ดน้อย
ป้าคุบเขียนไม่เป็น
เฮ้ย หน้าไม่ออกจ้าไปแล้วเฮ้ย
<laughs>
บิดเดินไปแล้วเฮ้ยนี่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 จะน้อยจะน้อยจะน้อย
เสียดายหาคำด้วย
โอ้หลายอยู่แล้วนี่
โอ้ยมันคุบอันนั้นมันหลายอยู่
แสดงว่ามันกำลังจะออกหรือเปล่า
ไม่
นี่นี่ป้าแตน
วันแรกสองวัน
เชื่อเชื่อ
ไหน
โอ้แม่พี่ก็เยอะเท่าไหร่
ไหนอยู่มองอันไฟค่ะนะ
โอ้
เออ หยิบอย่างนี้หยิบเขียด
เล็บไฟแห่งยาวบัดนี้
ป้าได้จับได้สมบ
ว่าจะตัดเล็บไม่ได้ไม่ได้ตัดเถอะ
คอยก็ตาดีดี
นี่ได้ป้าตัวนี้นี่
ตัวนี้นี่เปอร์เซ็นต์
โอ้หากินบ่ยากได้หน่อย
หากินใกล้บ้านได้คนน่ะ
เขียดน้อยเขียดน้อยเขียดขาคำ
เนาะอยู่กกอก
อืม จะเราไปทางเรือบ่นี้
บ่ต้องลงหวยลงน้องเลยตัวนี้
แต่เก้านะมันเต็มบนลานแปลงผักนะ
มันบ่เอานี่ลมพัดเวิงๆอยู่
อืมเพราะมันเอาหน่อยละอันนี้ในป่าเรานี่นี่ป้านี่
เอ๊ะ
มันซุ้มนั่นนะเฮ้ย
นี่เด้นี่เฮ้ยนี่
โอ้ หอยผ้าหอยผ้าพัด
ใช้แรงงาน
หอยผ้าไปคุบเขียดไหม โอ้ยคือบ่น้อยเนาะ
เงี้ยปากเงี้ยปากเงี้ยปาก
เนี่ยโอ้เนี่ยโอ้
เอาบ่เอาบ่ซะนะ
อืม
ผ้าเพิ่นก็ว่าวงกำกงเกวียน
ลืมลืม
อืม
มันคืออาหารของเรา
ใช่ไม่งั้นหมูก็ไม่เป็นของเรา
อืม
อันนี้ก็นำปนที่เราข้ามเราไปแล้วเนาะ
ก็ต้องหาไกลพี่น้อง
อะไรนี่พลอย เกลียดเหรอ
เด้อวันนี้มันล่มวันนี้มันล่ม
กระโดดไปย่อง
เห็นมีร่มนี่ละลายอยู่หน่อยเนาะ
โอ้หลายโหรบรูปหล่อสับลาบอยู่เลยแล้วค่อยเอาท่อนี้แล้วค่อยพอแกงเลย
เออ อืม
แล้วก็หดน้ำไว้วันนี้บอก
มันมาเล่นน้ำบ่
มันมาเล่นน้ำนี่นะป้านี่ตัวนี้นี่
ฮะ
มาเอาดูเห็นแล้วบอก
คอยขึ้นมาเห็นจ้า
อ่ะนี่เฮ้ยหลายตัวเลยได้เฮ้ยแม่พี่ตึงตังตึงตังอยู่
เอาเหยียบแป้งพักระบาดนี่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 
เหยียบเลยเหยียบแล้วคอยเราคุบพิงดู
โอ้นี่นี่ป้าโอ้เต็มไปหมดเลยแถวนี้ยิ่ง
นี่ป้าแตนพี่สามสี่ห้า
โอ้โหสิบตัว
โอ้โห
โอ้
โอ้เยอะแยะเลยเฮ้ยแม่พี่
นี่นี่นี่เป็นสิบตัวเลยโอ้ยโอดไม่ได้ที่จะเก็บแล้วนี่นี่มา
นี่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 เฮ้ยนี่
อืม
เก็บเลยป้าเยอะแยะเลยนี่นี่นี่
ว้า
ป้านี่
ไล่ป้านี่ไปยังนี่นะ
ลายหันแล้ว
อ้าสองไม้สองมือไม่ได้กินแล้วค่อยบาทนี่ใช่แล้ว
พลอยมาอยู่ทางหน้าก็ได้พลอย มาอยู่ทางนี้ก็ได้
มาทางพี่ลูก
อ่ะเอาไปแล้วแป๊ดไปแล้ว
โอเค
นี่ป้าสองโต
นี่นี่
ไม่เขาป้าแตนเก็บโลด
มันออกจากแง่เข้าบ่เฮ้ย
อ้าวคนหลายเดี๋ยวเฮ้ยไปซื้อรถมาแล้วเบน
เปล่า มันมันมันอยู่ในฟางนี่แหละมันมุดเข้าไปอยู่เห็นอยู่
อืม
บ่
เมื่อกี้นี่ก็
ยังบ่เอา
นี่นะนี่เขาป้ามาเอานี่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 เฮา
ยังไม่ได้คำเฮ้ย
นี่มันเฮาเบาอยู่นี่นี่เฮาเบาเฮาบูอยู่นี่นี่
โอ้
เออ นี่ตัวนี้พร้อมนี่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 ตัวนี้นี่
หึ
นี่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 
ก็ลองมาแล้วเมื่อกี้นี้แป๊กนึง
นี่นี่นี่
โอ้ยหมาก็ตามตัวนี้เคยพวกนี้ โอ้เขตเขตหลายเด้ออยู่นี่น่ะ
ดูด้วยดูกล้องด้วย
โอ้ได้การได้การ
นี่ป้านี่ตัวนี้นี่
มันคือห้วยบ่เฮ้ย
มันถุมม
เคยอัยู่
นถุมเฮ้ย
ชุ่มก็มาโอ้ตำ
เส้นอาข้ามก็ได้หลายมันนั่นน่ะพี่เฮ้ยอ้าบ่แพ้ได้อเฮ้ยพี่น้องเออนี่
โอ้ยไม่ต้องไปเคียนไก่สะ
เก็บเถอะดอก เขาไม่ได้การไกลนะเด้อละก้น้แม่เบนก็ผู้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 
โอ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันอมอ้าวเดี๋ยวออกมา
ยังอ้อมแม่ ยังอ้อมแม่
น้องหนมาหาป้านี่
เดี๋ยวออกมาก้านสักวัน
นะเขาป้าเก็บแม่เออรีบเก็บเอาผู้บ่แพ้
แห้งๆกินเอาเลย
อืมอืม
อ๋อ
นี่นะตัวนั้นก็วนดูละโอ้
นี่นี่นี่โอ้นี่นี่นี่โอ้ใครว่า
ยเตะออกมาคือโอ้พี่เฮ้ยพี่
มันมันมันถุงแยงเอาหัวบ่ฮะ
นี่ป้านี่บ่แม่นี่ป้า
ทางมันอยู่เลยนะ
เฮ้ยมันออกจากถุงยางหรือเปล่าปัน
ไม่แม่นดอกนี่นะนี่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 เฮ้ย
มันแม่นบอกคือหลายเถอะบาทเนี่ยอ้าว
มันหลายพวงนะเคยเก็บเท่านี้นะพอแกง
แม่นบอกอ๋อบ่ได้
นี่เฮ้ยนี่มา
น้อง
บ่ได้บ่ได้
อีกแล้วนี่นี่นี่
กระโดดมาทางพลอยแล้ว
ป้าแตนนี่
โอ้ยข้านเก็บระบาดนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ย
นี่ไปแล้ว
ป้าถึงกับคานเลย
โอ้ยเบิ่งต้นมาคิดนี่นะกินส้มผักเดเลย
อืม
มาคิดก็เก็บเอา
มัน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 กำลังมาบ่เฮ้ย
มันกำลังมา
มันกำลังมามันกำลังมา
เห็นไหมมันเอาเอาแห้งหรอออกคนนี้เนาะ
อ้าพี่เฮ้ยพี่เฮ้ยป้าเอ้ยพี่บ่แพ้
คุณพละพละ
พี่พี่
ว้าจะคือ
นี่ตัวนี้นี่
ตาดีแต่ไม่ออก
นี่นะนี่นะนี่นะนี่
ข่อยคือบ่เห็นจักตัว
นี่เดนี่เดนี่พี่ปุ๊บเอา
จำไปใส่เพื่อน
ปุ๊บพุ่นขยายเลยนี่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 โอ้
โอ้โอ้ไวเลยเฮ้ยเริ่มไวแล้ว
เริ่มไว้
เขาว่ามันออกจากถุงแยงให้นี่ล่ะเขาว่ามันแรงถูก
ไม่ได้ออกดอกมันมีเขียดอีหลี
แม่นบอกนี่เลย
เออคอยเอาเท่านี้แล้วพอเก่ง
โอ้โอ้โอ้
เก็บกับท่านเป่านะโอ้ย
บ้า ไอ้
อันนี้เขียนหรือเปล่านี่นี่นี่ตัวนี้ก็ไปไหนแล้ว
มันเขียดมันหลายเถอะว่ะ ป้าเขียด
ได้เยอะเลยนะลุงพันธุ์
นี่นี่ป้านี่ป้านี่ป้า
ฮะ
โอ
นี่ตัวนี้กันโอ้ยเขตหลายนะเฮ้ยเขตนะ
โอ้ บาทเนี่ย ก็ต้องโลกหวยเลย
นี่ป้านี่ตัวนี้นี่
มันถุงแยงเอาหัวบ่
เฮ้ยนี่นี่สองตัวพี่
นี่ไม่แมน
ไปสังเกต
เข้าเข้าลงห้วยนี่ไม่
เฮ้ยตรวจสอบ
ฮะฮะ
แมนมันคึกคึกคักคัก
นี่นี่อ่ะสามตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สามตัวสี่ตัวนี่นะหนึ่งสองสาม
สังสังเกต
ดูกล้องนะพลอย
นี่มัน
กรุณา
มันละเปะแบบนี้ได้
กรุณาสังเกตถุงแยงเราด้วยนะ
อย่าไปแนมเขียนน้ำเขาแนมป้า
ไม่ได้ห้าอันนี้มันคุมมันละเขตเนี่ยอ้าวไม่แล้วนี่เฮ้ยตัวนี้กะ นี่ตัวนี้
นั่นนั่นตรงเท้าแม่ออฟอ่ะ
เฉล
นี่ตัวนี้นี่
โอ้
โอ้
เขาบอกว่าจับปลาสองมือเลยครับ
นะคะ ต้องบอกพลอยนะพอดีทา
แล้วเขียดสองมือมันแลหนีก่อนว่ะ
นี่มือกล้องให้ป้า
เพราะมันอยู่แถวฟางนี่นะมันหัวร้อนนั่นนั่นนี่นี่ติดอยู่พ่อนี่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 
อ๋อมันอยู่กับกองฟาง
การกลับไปกลับมาก็ได้นะ
นี่ป้านี่นี่ตัวนี้นี่ป้านี่ตัวนี้นี่
สามตัวเลย โอ้
โอ้มันอยู่กับกอง
โอ้ตัวบริการไกลเจ้า
เก็บเขียดน้อย
บ่ได้การไกลคอยกินเขียดนะคอยนั่นตะโกนป้านี่ก็นี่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 
โอ้แม่ความนะป้าแต่อยู่คนเจ้านะ
นี่ แป๊บแป๊บแป๊บมาแล้วโอ้
เอ้า ดองไปแล้ว
ย
ไปแล้ว
โอ้
ก็บ่เห็นจักตู่จ้ะ
โอ้
นี่แถวนี้เยอะแยะเลยนี่ลุง
ฮะ
เออแถวแถวนั่นน่ะเลาะไปทางพูนน่ะหลาย
พันธุ์
เราไม่มีไฟ
ต่อหน้าต่อตา
นี่ป้าอยู่ของเก้าก็ยังได้นี่
แบตไง
ตาเฮาเราบ่เห็นหุ่งเนาะ
มันจะใช้ได้สองตัวเหรอ
อืมเสือก็
ที่ละสองตัวเขาจับ
นี่เฮ้ยตัวนี้ก็นี่นี่เสือนี่เสือ
แล้วมันก็ดองไปตะโกนป้าละ
แถวป้านี่นะไปแล้วไปหาป้าแล้วพูดปื้นปื้น
มันหลีน้ำเฟื่อง
อันนี้แหละเนาะ
ไปแล้วนั่งพ่อไปละ
ไล่คุบเขียดน้อยนะเนาะนี่เนาะ
อยากจะเห็นสักตัว
มันหลีน้ำเฟื่อง
เสืออยากจะดูบ่นี่นี่มาสั่งมาเสือนี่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 
โอ
ไม่กล้ามาคอย้เฮา
น้อยขนาดนี้เอง
คอยไม่ได้
เออ
ลมบ่
ลม
ขนาดลมมันยังอ่อนเอาเฮ้ยเนาะ
อืมในแม่นเอาแห้งละคักเถอะเอ้ย
โอ้ยคนรักแค่นาค่ำ
สุดยอด
พี่เสือมาจับแล้วนี่
โอ้โห
ป้ามาเบิ่งมานี่นี่นี่
เอ้า ทักษะจับเขียดเป็นไหม
นี่มันไล่ไล่นี่นี่มันชนนี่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 ก็แมนนี่นางขมุกขมุก
อย่านั่นนี่ ขามัน
อยู่อยู่เรื่องคอยเบิ่งเนี่ยคอยเบิ่งเนี่ย
ลูกค้านมาจับที่นี่ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้พร้อมนี่
เขาเก็บเขียดแล้ว เอามะเขือมั้ง
มาจับแม่
โอ้
จับให้เป็น
อืม
ตัวเลยจับให้ถูก
จับให้นะ
มันมันเขียดเลยนี่
เดี๋ยวทีเดียวสี่ตัวทุกคน
เก็บน้อย
โอ้สี่ตัวเลยบาทนี่
ที่เดียวสี่ตัวเลยบ่
นี่ดูน้องพลอยสี่ตัว
อ้า
โอ้ยไปเด้อมันก็ไป้
โอ
นี่นี่ตัวนี้นี่นั่งอยู่นี่จับเอา
อ่านี่ป้าป้านี่นี่นี่
พอหลายแท้
ลายใช้ได้อ้าตัวใหญ่แค่นี้เฮ้ยนี่
เห็นไหม
โอ้นี่ไง
โอ้โห
เขียดคุบอย่างนี้ใครจะไปคุบอย่างนั้น
แม่นี่ตัวใหญ่นี่ นี่ตัวใหญ่นี่ก็แม่นี่ก็แม่นี่นี่ก็แม่
หลุดมือนะเนี่ยมันก็หลุดมือนี่
นี่นี่นั่นก็แม่น่ะ
เอ
พลอยใกล้ไปไหมพ้ลอยมองกล้องอย่าไปมองเขียดกับเขา
อโอ สุดยอดสุดยอด โอ้ถ้าไม่มีปานเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าเห็ดอะไรนี่
คุบเขียดคุบอย่างนี้มันจะได้หยิบขึ้นมา
สองป้าละบาท
อืม
เลย
ป้าหลายอีหลี
นี่เห็นไหมตัวนี้ก็ดีนี่เห็นไหมมันนั่งมองหน้าอยู่
อ้าวก็คนจับเนาะ
จับ
ป้าเก็บแม่แม่เก็บเปลี่ยนกันอ้าพี่สองสามสี่
ฮะ
เฮ้ยไปแล้ว
พี่ อุ้ย
นี่ตัวนี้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 
เว้ยคุณเขียนยังมาได้อยู่
โอ้พ่อยหลายพ่อย
นี่นี่ในที่สอนนี่หยิบอย่างนี้
เอ อ
มีสองสามสี่
มันไปประทานแล้ว
โอ้ต้องให้ชาปานเป็น
นี่ป้า
เต็ม
คนสอน
นี่สอง
มือแล้ว
นะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองนี่สองสอง
มัน
ถือ
สอง
มาหลายเกินไปแล้ว
ก่อนถือถุงแง่งหน่อย
ได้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 
อ่ะอ่ะแกเป็นคนถือคุกไม่เป็น
เอาดิเอาดิ
อืมโอ้ครับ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 
มันกำลังมา
มันมาตอมน้ำ
อยู่ในดินนี่แหละ เห็นไหมน่ะลงไปแล้วล่ะ
มันอยู่กับความชื้น
บ่แท้หลายอยู่เด้อมันมาก็เห็นมันชุมแล้วมันละมา
อ่ะกำนะอย่าให้มันออกนะ
ไม่ได้ไปการไก่
ลุงพันธุ์คุกเขียดไม่เป็นนะ
ใช่แล้ว
เอาวันแรกจะเขียนหาคำได้ตั้งเยอะ
นี่นี่ลุงพันธุ์นี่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 คุบอย่างนี้นี่นี่นี่
เออเอาสอนหน่อยสอนหน่อย
สาปานสอนแล้ว
เออ
การรอบไปทางนั้นค่อย
คุบแบบนี้วะสั้น
ป้านี่ป้าทางทีละสี่ตัวนี่
โอ้
สี่ตัวนี่
โอ้สุดยอดเลยเสือ
เขียนเป็นไหมสองอ่ะยุบ
เยี่ยม
มะเขือก็งามงาม
เดี๋ยวจะให้ลุงพันธุ์คุบก่อนหาก่อน
เอาเคยสาวสะดุ้งไปเอา
นี่ลุงพันธุ์นี่
เออ
มาตัวนี้นี่มาคุบเอานี่
โอ้ได้มีโอกาสคุกเกียรติ
โอ้ป้าพี่เยอะแยะเลยเขียดนะป้า ทางนี้เยอะแยะเลยนี่ปาน ปาน เขียดทั้งเบิดนี่ ป้า
เอาแยงรุดมือ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว ควายไฟฉายช่องยังได้เจอได้เห็นเลยนี่
เตือนเงียบไปแล้ว
ตัวนั้น
หาดูพานมาคุบตัวนี้สิ
ป้าป้าทางนี้เยอะแยะเลย
ค่ะนั่นไง
มาเรื่อยๆเลยแถวนี้น่ะ
เอาแม่แม่เบนเอาแม่
เอาละแม่
คอยหาคอยหา
ฮะ
โอ้ยรุด
มัน
นี่ไง
เรามันไม่มีแบตไง
โอ้ยบ่แม่นเลยเอา เอาแม่ปานเจ้า
พี่พี่พ่อยเครียดนี่พ่อยนี่ พ่อยนี่ นี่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 จะไปแล้ว
ตัวใหญ่เลย
เอา ไปซะ โอ้ยไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไปแล้วหาที่ใหม่ตรงไหนตรงไหน นี่แม่ได้หลายตัวแล้วอยู่กับมือนี่
เอาคุบเลยคุบเลย
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้ตะเกียบ